สวัสดีครับ ช่อง YouTube Channel รถไฟไทย Trainthai HD ตอนนี้อยู่กับขบวนรถเร็วที่ 136 ต้นทางอุบลราชธานีปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์ กับซีรีส์ปิดเทอมใหญ่หัวใจวุ่นรถไฟ EP นี้ตะลุยอัปเดตโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูง ในสัญญาที่ 4-4 งานก่อสร้างศูนย์ซ่อมบำรุงเชียงรากน้อย บรรยากาศเป็นยังไง เชิญรับชมคลิปได้เลยครับ ตอนนี้ขบวนรถเร็วที่ 136 ต้นทางอุบลราชธานีปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์ กำลังเคลื่อนขบวนผ่านในสัญญาที่ 4-4 งานก่อสร้างศูนย์ซ่อมบำรุงเชียงรากน้อย ระยะทางโดยรวม 2.3 กิโลเมตร ผู้รับผิดชอบโครงการโดยบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชน ด้วยมูลค่าการก่อสร้าง 6,573 ล้านบาท ได้เข้าพื้นที่กันแล้วนะครับ ในสัญญาที่ 4-4 งานก่อสร้างศูนย์ซ่อมบำรุงเชียงรากน้อย รวมไปถึงงานก่อสร้างทางเข้าศูนย์ซ่อมบำรุงเชียงรากน้อยด้วยนะครับ หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะ ระยะทาง 2.3 กิโลเมตรคือตรงไหน คือทางเข้าศูนย์ซ่อมบำรุงนะครับ สู่เชียงรากน้อย จากทางรถไฟหลักนะครับ สู่ศูนย์ซ่อมบำรุงเชียงรากน้อย ช่วงปลายศูนย์ซ่อมบำรุงก็จะมีตอม่อทางยกระดับนะครับ เพื่อเข้าสู่ทางรถไฟความเร็วสูงทางหลักต่อไปนะครับ สถานีรถไฟเชียงรากน้อย ขอบคุณกันด้วยสำหรับการติดตามและติดตามคลิปใน EP ต่อไปกับซีรีส์ปิดเทอมใหญ่หัวใจวุ่นรถไฟ สวัสดีครับ